Patrol Unit Officer need help driving to respond for three.
เอ่อ Two Adam thirteen ตอนนี้ผมวิ่งกับเขาตอนนี้เขามาโผล่ถนน Capitol Boulevard เป็นอ่า
เฮ้ย
ชายเข้ามาเป็นกลุ่มแก๊งวากอตฮิสแปนิกใส่เสื้อลายสกอตสีเหลือง
บอกว่าให้ไปชิดกำแพง
เอ่อ officer need help officer need help คู่เออ ceasefire ceasefire ผมเขายังไม่ได้ยิงใต้ Olympic Freeway วิ่งขนานกับเออลิทฮอน
เว้ยหยุดนะเว้ยหยุดหยุด
Taser มาหยิบ taser มา
ตอนนี้มาโผล่บริเวณพราว ถนนลิตเติ้ลบิ๊กฮอน taser taser Two Adam thirteen
กดมันกดมัน